จะขอเข้ามาตรวจค้นแต่พฤติการก็คือว่าใช้ปืนไปเคาะกระจก
อ๋อ
ซึ่งฝั่งที่เคาะเนี่ยเป็นฝั่งที่มีเด็กเล็กนั่งอยู่ในรถด้วยตั้งคำถามว่าทำแบบนี้ก็ได้เหรอย้อนไปดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะ
ถ่ายคลิปไปเลย
อุ๊ยเข้ามายังไงอ่ะ
ถ่ายไว้เลย
เออนั่นก็ถ่ายไปแล้ว
เอาปืนมาคู่ทำไมวะเรียกดีๆก็ได้
ยิงกันอะไรเรียกเรียกกันดีๆก็ได้ทำไมยิงอ่ะ
อืม
ยิงเรื่องอะไร
รู้ว่าเขาจำรถผิดว่ะแม่
มันไม่ใช่อ่ะถ้าพี่จะตรวจค้นนะพี่บอกดีๆเอาปืนมาเคาะกระจกเด็กเต็มรถเลยตกใจหมดเนี่ย
เรียกจอดก็ได้พี่จริงๆมันไม่ต้องวิ่งมาปืนมาเคาะขนาดนี้หรอก
โอ้โหเอาปืนมาเคาะกันโอ้โห
เออ
เนี่ยค่ะมันก็ดูจะเกินกว่าเหตุไปสักนิดนึงนะคะ
โอ้โฮ ใช่คือจริง ๆ ต้องถามว่าตำรวจมีสิทธิ์ขนาดนี้ไหมอะ
อ่ะถ้าเกิดว่าเขามีท่าทีในการต่อสู้หรือว่าในรถมีอาวุธอันนี้มีสิทธิ์จะทำได้หรือพยายามจะขับหนีอะไรแบบนี้หรือพยายามจะชนตำรวจอันนี้มีสิทธิ์จะทำได้แต่ว่าเท่าที่ฟังดูคือเขาจอดติดไฟแดงแล้วถ้าเกิดว่าส่องภายในรถมันมีเด็กเล็กอยู่ด้วย
ครับ ใช่ ครับ ต้อง
อาจจะทำเกินกว่าเหตุไปหรือเปล่าแต่ว่ารอคำชี้แจงยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นตำรวจสังกัดไหนแต่คลิปนี้ค่ะมันก็สะท้อนอะไรหลายอย่างและในมุมประชาชนก็ตั้งคำถามว่ามันเกินกว่าเหตุไปไหมเพราะว่าแน่นอนว่าคนในรถโดยเฉพาะเด็กตกใจ
ครับ อืม หวาดกลัวนะ
เออโดนปืนมาเคาะแบบนี้นะคะคือจุดที่เขาไปติดไฟแดงอยู่เนี่ยเป็นแยกไฟแดงที่แถวละแวกที่ไฟแดงวังขอนตำบลจระเข้สามพันที่อู่ทองสุพรรณบุรีจุดนี้คนที่เดินทางบ่อยๆจะรู้มันเป็นสามแยกเชื่อมต่อไปยังอำเภอบ่อพลอยกาญจนบุรีได้ด้วยนะคะตอนเกิดเหตุในรถคันนี้มีหกชีวิตด้วยกันเอานั่งมาด้วยกันผู้ใหญ่สองคนคือพ่อกับแม่น้องที่ถ่ายคลิปเนี่ยเป็นลูกสาวคนโตอายุยี่สิบละแล้วก็จะมีน้องสาวกับน้องชายเธอรวมถึงลูกชายวัยสองขวบของเธออีกหนึ่งคนด้วยหกคนนี้เดินทางมาจากกาญจนบุรีค่ะเพื่อจะไปไหว้ตรุษจีนที่บ้านแฟนของเธอในพื้นที่สุพรรณบุรีและสุดท้ายมาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะ
สิ่งที่ครอบครัวต้องการตอนนี้นะคะ คือคำขอโทษจากคนที่ถือปืนค่ะ เพราะว่าถ้าหากปืนนั้นลั่นเข้ามาก็คือน้องกับลูกหนู เต็มๆรถกระบะคันขาวที่ว่ามีพี่คนที่ถือปืนลงมาก็คือขับออกไปเลย ไม่ลงมาขอโทษเลยค่ะ มีแต่พี่ที่อยู่ในคลิปที่ออกมาขอโทษแล้วบอกว่าคนที่ถือปืนเป็นเด็กใหม่
เออ เนี่ยบอกได้รับเพียงแค่คำขอโทษเล็ก ๆ น้อย ๆ เอง
ค่ะก็ต้องชี้แจงแหละเนาะถึงเป็นเด็กใหม่ก็ต้องเข้าใจในการปฏิบัติการของตำรวจด้วยถ้าคุณจะเป็นตำรวจแล้วคุณต้องรู้ขั้นตอนในการที่จะขอตรวจค้น
ใช่ ถูกต้อง ไม่ใช่อยู่ดี
นะคะ
ๆ จะมาหยิบปืนโชว์กันมาแบบนี้ หรือข่มขู่คนอื่นแบบนี้ อันนี้ไม่สามารถทำได้นะครับ
ค่ะ